ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Ginger Snap เกิดเรื่องช็อกอย่างมากในครอบครัวหนึ่ง เมื่อผู้เป็นแม่เห็นลูกน้อยเล่นอุ้งเท้าสัตว์ที่เปื้อนเลือด มันเป็นสัตว์ของบัสเตอร์ สุนัขสุดที่รักของเธอที่โดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยม มันฉีกตับไตไส้พุงกระจัดกระจาย คุณแม่อุ้มลูกน้อยวิ่งร้องไห้ออกมานอกบ้าน ตะโกนบอกทั้งน้ำตาว่ามันฆ่าหมาเรา ตัดภาพมาที่สองพี่น้องบริจิตและก็จินเจอร์ ทั้งสองคนกำลัง create วิธีการตายสุดแปลกๆต่างๆนานา พวกเธอจัดฉากและก็ถ่ายภาพเอาไว้ ที่แท้จริงแล้วทั้งสองเนี่ยกำลังทำโปรเจกต์ส่งครู แต่ดูเหมือนว่าครูเนี่ยไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่ มันน่าสยดสยองเหมือนจริงเกินไป ช่วงวิชาพละจินเจอร์ดูท่าทางปวดหลังแปลกๆ สองพี่น้องกำลังยืนนินทาเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งทรีน่าสาวแสบประจำห้อง เมื่อทรีน่ารู้เธอก็วางแผนแกล้งทั้งสอง โดยการเริ่มจากผลักให้บริจิตล้มทับซากหมาก่อนจะหัวเราะเยาะบี้รีบวิ่งไปที่ห้องน้ำโดยที่มีจินเจอร์หรือว่าจินเนี่ยวิ่งตามไป เธอถามน้องสาวว่าจะเอายังไงกับยายทรีน่าจัดการมันเลยดีไหมบี้เนี่ยก็ตอบแบบเย็นชาว่าจัดมันเลย ดูเหมือนทั้งสองเนี่ยจะเอาจริง แต่พอถึงเวลานะครับพวกเธอก็ไม่กล้าจัดการอะไร ได้แต่นั่งมองทรีน่าแอบซื้อยาอยู่ห่างๆตรงเย็นขณะนั่งกินข้าว จินก็มีอาการปวดหลังขึ้นมา แม่เธอก็ถามว่าอาการเป็นยังไงมั่ง สุดท้ายคือประจำเดือนของเธอเนี่ยกำลังจะมา หลังจากมาช้าไปสามปี แม่ของเธอเนี่ยดีใจมากที่ลูกโตเป็นสาวสักที แต่จินเนี่ยอารมณ์เสียที่รู้ว่าประจำเดือนจะมา เธอคิดว่ามันเป็นคำสาปจนเกิดทะเลาะกับแม่ สองพี่น้องเดินมาที่สนามเด็กเล่นแถวบ้าน เพื่อจะหาศพหมาไปแกล้งทรีน่า แต่แล้วประจำเดือนของจินเนี่ยก็มาพอดี ทันใดนั้นสัตว์ร้ายนำมันก็พุ่งเข้ามาโฉบร่างของจินหายเข้าไปในป่า บีเนี่ยตกใจมาก เธอตะโกนเรียกหาพี่สาว และเธอก็ได้ยินเสียงจินอยู่ไกลๆในป่า ก็เลยวิ่งเข้าไป จินพยายามจะยื้อร่างหนีสัตว์ร้าย เธอโดนมันเล่นงานอย่างหนักทั้งขีดทั้งข่วน จนเลือดเปื้อนเต็มหน้าไปหมด สองพี่น้องก็พากันวิ่งหนีสุดชีวิตจนไปถึงหน้าถนน พวกเธอเนี่ยเกือบโดนรถชน แต่ว่าสัตว์ร้ายที่วิ่งตามพวกเธอมาเนี่ยก็โดนรถทับเข้าเต็มๆ เลือดของมันเนี่ยสาดกระจายเต็มรถชายคนนั้น เขามีชื่อว่าแซมคนขายยานั่นเอง แซมทั้งช็อกทั้งกลัว ที่ตัวเองเนี่ยขับรถชนตัวอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ด้านสองพี่น้องก็รีบวิ่งกลับเข้าบ้าน แต่ก็ดูเหมือนว่าเลือดเนี่ยจะหยุดไหลแบบเร็วมาก แผลก็เริ่มสมานกัน และจินก็ไม่มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใด สองพี่น้องตกใจมาก นั่นมันตัวบ้าอะไร บี้เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นคำสาปที่ปีศาจร้าย มันได้กลิ่นประจำเดือน มันก็เลยออกมาตามล่าหญิงสาวคนนั้น บี้ได้ดึงรูปจากกล้องโพลารอยด์ของเธอเนี่ยออกมาดู มันถ่ายติดภาพใบหน้าของสัตว์ร้ายตัวนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นสองพี่น้องก็ไปซื้อผ้าอนามัยที่มินิมาร์ทจินเนี่ยมีอาการปวดท้องมาก เจสันเพื่อนร่วมห้องของพวกเธอเนี่ยก็ชวนจินไปพียาสักปืดรับรองว่าหายปวดท้องแน่นอน จินก็เลยตามเพื่อนของเธอไปพียากันอยู่ในรถของแซม บีเนี่ยรออยู่ด้านนอก เธอสงสัยว่ารถของแซมเนี่ยไปชนกับอะไรมา แซมเนี่ยก็ตอบแบบกวนตีนไปว่าครึ่งคนครึ่งสัตว์มั้งไม่รู้สิ จากนั้นพวกทรีน่าก็ตามมาพร้อมกับหมาของเธอ เมื่อหมาเห็นจินมันก็เห่าอย่างบ้าคลั่งจนทรีน่าเกือบจะเอาไม่อยู่ จินก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องน้ำไป ปรากฏว่าที่แผลของเธอนั้นมีขนเนี่ยงอกออกมา บีตื่นเต้นกับสิ่งนี้มาก แต่จินเนี่ยไม่สนุกด้วย ฉันไม่อยากจะมีขนหน้าอกนะ มันทุเรศ แต่แล้วบีก็คิดว่าเธอน่ะถูกกัดในคืนพระจันทร์เต็มดวง และเริ่มมีขนงอกออกมา หรือว่าพี่เนี่ยจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่า จินก็ยิ่งอารมณ์เสียหนักจากคำพูดของน้องสาว เมื่อกลับมาถึงบ้านแม่ก็ทำเค้กมาฉลองให้กับจินที่โตเป็นสาวแล้ว จินคิดว่าน้องเนี่ยแอบบอกแม่ แต่ที่จริงแล้วแม่เนี่ยเจอกางเกงในที่เปื้อนคราบเลือดต่างหาก นั่นน่ะทำให้สองพี่น้องทะเลาะกัน บีก็หันมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประจำเดือนของเธอ และก็คอยนับวันไข่ตกให้พี่สาว แล้วก็ดูวิธีจัดการกับหมาป่าในหนัง ส่วนจินเองก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มแต่งตัวรัดรูป เริ่มอ่อยผู้ชายไปทั่ว หันไปคั่วกับเจสัน เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วงแตกเนื้อสาวกันเลย แซมเข้ามาทักทายบี เขาคืนรูปและก็ของที่เธอทำตกไว้เมื่อวันก่อน ตอนที่โดนหมาของทรีน่าเนี่ยเห่า เขาสงสัยว่าสัตว์นั่นคือตัวอะไรกันแน่ ดึกคืนหนึ่ง บีก็แอบดูที่ก้นพี่สาว แล้วก็พบว่ามันน่ะมีหางเล็กๆงอกออกมา เธอตกใจกลัวมาก ก็เลยปรึกษาแซมเรื่องสัตว์ประหลาดนี้ โดยแกล้งบอกเขาว่าเธอโดนกัด เขาบอกว่ามันต้องมีวิธีรักษาสิ โดยใช้แหวนเงินไง เป็นโลหะบริสุทธิ์นะ ตอนนี้จินก็สนใจแต่ผู้ชาย และก็ยังไม่หายโกรธน้องสาว ทำให้บีเนี่ยรู้สึกว้าเหว่มาก แม่ของเธอก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องปกติของช่วงวัย ตัดภาพไปที่จินที่กำลังนัวเนียกับเจสันในรถ แต่แล้วเธอก็เกิดควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็เลยจัดการเจสันไปเรียบร้อย บีตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอพี่สาวในห้องน้ำ เนื้อตัวเนี่ยเปื้อนเลือด เธอตกใจมาก และก็คิดว่าพี่เนี่ยต้องจัดการเจสันไปแล้วแน่ๆ เธอก็เลยถามว่าเขาอยู่ไหน จินก็บอกว่าอยู่ข้างบ้าน เมื่อบีปีนรั้วขึ้นไปดู ปรากฏว่าเป็นนอร์แมนมาข้างบ้านเธอที่โดนฆ่า จินบอกว่ามันเห่าไม่หยุด และฉันก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย ฉันจะทำยังไงดี บีก็ลองใช้แหวนเงินรักษาการให้พี่สาว โดยเจาะใส่สะดือเธอ หางของจินเนี่ยก็เริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ บีก็เลยต้องช่วยเอาเทปกาวเนี่ยมาแทบหางไว้ ก่อนจะเริ่มเรียนวิชาพละ ด้านเจสันเขาก็เดินมาอวดผลงานกับเพื่อน แล้วก็บอกว่าจินเจอร์เนี่ยโคตรแซ่บเลย และก็เหมือนเดิมทรีน่าก็ยังคงตามแกล้งบีอยู่ แต่ครั้งนี้จินกระโดดคร่อมทรีน่าและก็ซัดหน้าเธออยู่หลายหมัด จนครูเนี่ยต้องเข้ามาแยกวง ด้านเจสันเขามีอาการแปลกๆฉี่เป็นเลือดบีก็สันนิษฐานว่าจินน่ะแพร่เชื้อให้เขาพวกเธอมีเซ็กกันโดยที่ไม่ป้องกันเหรอตอนนี้บีรู้แล้วว่าแหวนเงินรักษาเธอไม่ได้ก็เลยไปหาแซมโดยที่มีจินน่ะตามไปด้วยจินก็บอกกับพี่สาวว่าอย่าหลุดปากบอกแซมแล้วว่าเธอเองก็ติดเชื้อเมื่อไปถึงโรงเรือนของแซมเขาดูไม่ค่อยชอบขี้หน้าจินสักเท่าไหร่เขาแนะนำว่าพิษของดอกไม้ชนิดหนึ่งน่าจะรักษาได้เหมือนหนามยอกต้องเอาหนามบ่งอะแต่มันก็ต้องใช้เวลาจินก็ใจร้อนเธอก็เลยหลุดออกมาว่ามันน่ะช้าเกินไปตอนนี้หางของเธอเนี่ยออกมาแล้วแซมตกใจคิดว่าบีเนี่ยหางงอกแล้วตอนนี้กรงเล็บก็เริ่มงอกมาจากเท้าของจินเธอยิ่งรู้สึกเครียดกับอาการนี้ดึกคืนนั้นหลังจากแม่ออกไปข้างนอกทรีน่าก็มาหาเรื่องบีถึงบ้านเธอก็พล่ามว่าเอาหมาของเธอคืนมาได้แล้วและก็เลิกยุ่งกับแซมสักที บีก็พยายามไล่ให้ทรีน่าเนี่ยกลับบ้านไป จินก็เลยพุ่งตัวเข้ามาล็อกคอทรีน่าลากเข้าบ้านกวาดเข้าของบนโต๊ะตกพื้น บีพยายามจะพูดให้พี่เนี่ยปล่อยทรีน่าแต่ว่าพี่เนี่ยก็ควบคุมตัวเองไม่ได้และสุดท้ายจินเนี่ยก็ของขึ้นเธออาละวาดและก็ด่าทอน้องคิดว่าแหวนเงินเนี่ยมันจะช่วยได้อย่างนั้นเหรอเธอมันโง่มากเลยนะถ้าเห็นแซมดีกว่าพี่เนี่ยก็ไม่ต้องมายุ่งกันอีกทรีน่าก็ดิ้นจนหลุดเธอก็คว้ามีดขึ้นมาป้องกันตัวจินก็บอกว่าแค่เราเล่นหน้าแต่แล้วทรีน่าก็เหยียบนมลื่นหัวฟาดกับโต๊ะเลือดไหลนองพื้นบีเนี่ยตกใจมากขณะนั้นแม่ของเธอเนี่ยก็กลับมาถึงบ้านพอดีทั้งสองคนก็รีบจัดฉากแกล้งตายเพื่อถ่ายงานส่งครูพ่อและก็แม่เนี่ยตกใจมากก็เลยบอกว่าอย่าแกล้งตายในบ้านอีกตอนนี้ศพของทรีน่าถูกซ่อนในตู้แช่เนื้อบีเองก็พยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจแม่โดยแกล้งถามว่าผู้ชายชอบอะไรแม่เนี่ยก็ดีใจมากที่ลูกกำลังจะโตเป็นสาวอีกคนแต่พ่อคิดว่าลูกสองคนเนี่ยกำลังปิดบังอะไรอยู่แน่ๆ ทั้งสองคนก็เลยช่วยกันแบกศพทรีน่าไปฝังและก็ทำให้ทุกคนคิดว่าทรีน่าเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็หายตัวไปที่โรงเรียนได้ปิดประกาศตามหาตัวทรีน่าตอนนี้อาการของเจสันเนี่ยแย่ลงมากๆเขาฆ่าหมาที่บ้านและก็ตามโวยวายใส่บีว่าจะต้องทำยังไงดีอะจินเนี่ยหลบหน้าฉันตลอดเลยโชคดีมากที่ลุงพันโรงเนี่ยมาช่วยไว้ได้ทัน ทางตำรวจเนี่ยต้องคุยกับทั้งสองเกี่ยวกับเรื่องที่ทรีน่าหายตัวไปแม่เขาพยายามจะคาดคั้นคำตอบจากลูกแต่บีก็บอกแค่ว่าทะเลาะกันเรื่องแย่งผู้ชายไม่มีอะไรมากหรอก จากนั้นเธอก็เห็นดอกไม้ที่แม่ซื้อมามันคือดอกไม้พิษที่แซมเนี่ยเคยบอกเธอคิดว่ามันจะต้องรักษาอาการของพี่ได้แน่ๆ เช้าวันรุ่งขึ้นบีก็ขังพี่สาวในห้องน้ำขณะที่เธอเอาดอกไม้เนี่ยไปหาแซมเพื่อหาวิธีรักษาแซมน่ะแนะนำว่าให้ใช้ทางตรงก็คือฉีดเข้าเส้นแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ยังไงปริมาณขนาดไหนถึงจะพอเหมาะไม่งั้นอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตก็ได้บีก็เลยบอกว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะ ทั้งสองคนก็เลยช่วยกันสกัดน้ำจากดอกไม้ออกมาในขณะที่จินก็นั่งคลั่งอยู่ในห้องน้ำเธอก็ทั้งทุบทั้งถีบประตูจนเลือดไหลเต็มไปหมดสลับกับนั่งร้องไห้แต่ว่าสุดท้ายแซมเนี่ยก็รู้ความจริงว่าคนที่ป่วนก็คือจินเจอร์ไม่ใช่บี เมื่อบีกลับมาถึงห้องปรากฏว่าจินเนี่ยได้พังประตูออกมาเรียบร้อยแล้ว เธอกลับไปที่โรงเรียน และก็ชวนเพื่อนผู้ชายเนี่ยไปปาร์ตี้ฮาโลวีนคืนนี้ บีออกตามหาพี่สาวจนเจอเจสันที่กำลังคลั่ง เธอก็เลยจัดการปักเข็มฉีดยา และก็ฉีดพิษของดอกไม้เนี่ยเข้าไปจนหมด เจสันนอนแน่นิ่งไปสักครู่ก่อนจะฟื้นขึ้นมา และก็กลับมามีอาการปกติ บีรีบออกมาตามหาพี่สาวอีกครั้ง จนพบว่าเธอเนี่ยได้จัดการฆ่าครูฝ่ายปกครองตายแล้ว จินโกรธมากที่โดนน้องขังไว้ในห้องน้ำ บีก็บอกว่าคืนนี้เราจะจัดการเก็บกวาดที่นี่ และพี่จะต้องได้รับการรักษา ตัดภาพมาที่พ่อและก็แม่ พวกเขาเจอชิ้นส่วนนิ้วของทรีน่าตกอยู่ที่สวน แต่แม่เนี่ยก็บอกพ่อว่าเป็นของปลอม อาจจะเป็นโปรเจกต์ของลูกก็ได้ และก็จัดการกับนิ้วใส่กล่องแช่ตู้เย็น แต่จริงๆแล้วแม่เนี่ยก็แอบสงสัยในตัวลูกๆอยู่ ตกดึกคืนนั้น ขณะที่บีกำลังเอารถเข็นเนี่ยมาทำความสะอาดคราบเลือด แต่จินเนี่ยก็เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา และเธอก็ได้ฆ่าลุงภารโรงตาย ตอนนี้เธอควบคุมตัวเองไม่ได้ และก็เสพติดการฆ่ามากขึ้นเรื่อยๆ เธอจัดการจนน้องสาวเนี่ยไปกองกับพื้น และก็วางแผนจะไปจัดการแซมต่อ ตัดภาพมาที่บ้าน แม่ของทั้งสองเจอกับศพของทรีน่าที่พวกเธอจัดการฝังไว้ แม่เนี่ยก็ขับรถตามหาลูกสาวมาถึงถนนจนเจอบี แม่ถามว่าพี่ไปไหน เธอก็เลยบอกว่าโรงเพาะชำ แม่ก็รีบขับรถไปยังที่หมาย และก็บอกให้บีเนี่ยตามพี่สาวออกมา ด้านจินแต่เธอบุกมาหาแซมที่โรงเพาะชำ และพยายามจะยั่วยวนเพื่อให้เขาเนี่ยมีอะไรด้วย แซมก็ปฏิเสธเสียงแข็ง แต่จินเนี่ยก็ไม่ยอมหยุด จนแซมผลักเธอออก และก็เริ่มมีปากเสียงกัน สุดท้ายแซมก็โดนจินเนี่ยทำร้าย บีเนี่ยได้ยินเสียง เธอก็เลยรีบผลักประตูเข้าไป เธอโมโหมากแล้วก็ตวาดพี่สาว ถ้าต้องการตัวฉันเนี่ยก็เอาไปเลย เลิกทำร้ายคนอื่นได้แล้ว เธอกรีดมือของตัวเองให้เป็นแผล และก็เอาไปทาบกับมือเปื้อนเลือดของพี่ จากนั้นก็รีบลากพี่สาวเนี่ยออกมาข้างนอก ด้านแม่เนี่ยกระวนกระวาย และก็ถือกล่องใส่นิ้วเข้าไปตามหาลูกในงานปาร์ตี้ แซมก็ตามออกมา แล้วก็ใช้พลั่วตีหัวจินจนสลบ บีก็เลยด่าเขาไปหนึ่งยก ไอ้บ้าเอ้ย พี่จากดอกไม้เนี่ยมารักษาได้ผล และนี่เนี่ยก็เป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้เธอเนี่ยยอมกลับบ้านกับฉันได้ แซมก็เลยขอโทษ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่รู้ จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ได้อุ้มร่างจินใส่ท้ายรถ และก็มุ่งหน้ากลับไปที่บ้าน บีก็เริ่มมีอาการแปลกๆ จินที่ถูกขังอยู่ท้ายรถก็เริ่มกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด จินเนี่ยที่กลายร่างเต็มตัวก็พุ่งออกมาจากรถชนทั้งสองล้ม และก็รีบวิ่งหนีเข้าบ้านไป บีค่อยๆย่องเข้าบ้านเพื่อที่จะเอาดอกไม้เนี่ยมาเพิ่ม และตอนนี้ข้าวของในบ้านก็โดนทำลายจนเละเทะ และอาการของบีเนี่ยก็เริ่มแย่ลงขึ้นเรื่อยๆ สติหลุดล่องลอย มือไม้ชา ทั้งสองคนเข้ามาหลบในห้องเก็บของ และก็เริ่มสกัดพิษจากดอกไม้ เมื่อได้ยามาแผนนั่นก็คือแซมจะเป็นคนออกไปฉีดมันเอง เมื่อเขาแง้มประตูออก ทันใดนั้นก็โดนสัตว์ร้ายเนี่ยลากไปจัดการ แซมร้องเสียงหลง บีทำได้แค่ตกใจอยู่ในห้องเก็บของ เลือดของแซมก็ไหลนองเข้ามาใต้ช่องประตู สัตว์ร้ายคำรามก้อง บีค่อยๆย่องออกมาจากห้องเก็บของ ทั้งบ้านเนี่ยก็เต็มไปด้วยเลือด เธอเก็บเข็มฉีดยาที่หล่นอยู่ และก็เดินตามรอยเลือดไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นบันไดชั้นใต้ดิน สติของเธอเนี่ยก็วูบไปทีนึงทำให้ร่างของเธอล้มลง เข็มฉีดยาก็เลยหลุดมือ เสียงแซมร้องน่ะก็ดังขึ้น บีรีบเดินไปหาต้นเสียงแล้วก็พบว่าแซมเนี่ยโดนทำร้ายอย่างหนัก เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด สัตว์ร้ายตัวนั้นก็ยืนคร่อมร่างของเขาอยู่ บีค่อยๆคลานไปหาแซม แล้วก็ป้ายเลือดขึ้นมากิน แต่แล้วเธอก็อ้วก จินเจอร์ในร่างสัตว์ร้ายได้กัดเข้าที่คอของแซมจนตาย มันตามไล่เล่นงานบีต่อ บีก็วิ่งหนีไปซ่อนใต้บันได และกำลังจะหยิบเข็มฉีดยา แต่สัตว์ร้ายก็พุ่งเข้ามาใส่เธอซะก่อน บีร้องเสียงหลง เธอรีบหยิบเข็มฉีดยา และก็ถีบกำแพงก่อนจะวิ่งหนีเข้าห้องนอน แต่ว่าสัตว์ร้ายก็ตามเข้ามาได้ทัน บีมีเพียงแค่มีดเล่มเดียว และก็เข็มไว้ป้องกันตัว สัตว์ร้ายกระโดดจู่โจมเธอทำให้มีดปักเข้าที่ตัวของมันจนแน่นิ่ง บีเองก็นั่งช็อกตกใจ พลางมองรูปถ่ายโปรเจกต์ฆ่าตัวตายของเธอ เธอน้ำตาไหลและคิดว่าไม่น่าทำอะไรบ้าๆแบบนี้เลย บีมองเข็มฉีดยาในมือ และค่อยๆคลานไปกอดร่างพี่สาวที่นอนหายใจโรยริน และสุดท้ายพี่สาวก็ตาย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับหนังเรื่อง Ginger Snap ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นะครับ มันเป็นหนังที่ผลิตในแคนาดา และก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลย เพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับมันแสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังของผู้หญิง ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ จริงๆแล้วนะครับ เดิมทีจินเจอร์เนี่ยก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปนี่แหละ สนุกสนานกับชีวิต แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเธอเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเธอพบกับบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง และมันก็นำพาความตายเนี่ยมาสู่เธอ สำหรับหนังเรื่อง Ginger Snap นะครับ ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ไป แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี นะครับ ได้ไป หกจุดแปด คะแนน และใครที่ชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปครับ